บอรอบสี่ทีม Y ทู เค เจอกับ Baby What's Up นะครับผม line up ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมาดูกันว่าใครจะได้เข้ารอบ เอ่อชิงชนะเลิศนะครับผมเอาละฮะตอนนี้มาดูกันตรงกลางนะครับผมยังไง Baby Baby วิ่งมาแต่ว่า Y ทู เค หยุดอยู่ข้างหลังก่อนนะครับน่าจะยิงรอบสองหรือเปล่าแล้วมีคนลงไฟแล้วหนึ่งที โอ้โหแล้วนัวเนียกันตรงหน้า Y ทู เค นะ Y ทู เค พยายามเล่นกันอยู่ตรง ข้างๆตรง ทางนะครับผมเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคครับผมตรงนี้ก็ใส่กันโอ้โหแล้วนินนี่เบล นินนี่เบลนินนี่เบลโอ้โหนินนี่เบลยกโดนด้วยนะครับผมโอ้โหแล้วนินนี่เบลยกไปอีกอือหือบอลเมจิกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม แล้วมันบดมันบดโดนยิงโอ้โห เอาละฮะ Y ทู เค กับ Baby นะ Y ทู เค จะชนะ Baby หรือเปล่านะฮะ แล้ว จี เอ วิ่งรอจังหวะอยู่หรือเปล่าแล้วกาลาลงไฟไปหนึ่งที แล้ว Y ทู เค โดนยิงลูกแก้วไปแล้วนะครับตอนนี้ กาลายังลงไฟอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผม เอลเดวิลรอจังหวะเล่นแล้วเข้าไปยกแต่ว่ายังไงโดนไม่โดนใครเพชร แซด เอ็กซ์ โดนอะไรแล้วมันโดนยิงเคลียร์ไปหนึ่งทีด้วย โอ้โหแล้วเคเว่ยยิงเคลียร์ไปนะครับปิกาจูวิ่งออกมาแล้ว ดับเบิลยู ใส่ โอ้โห แล้วขวานฟ้าขวานฟ้ายิงเคลียร์ไปหนึ่งทีเบบี้มีโอโอเวอร์ช็อต แต่ว่ายิงโดนโดนตัดไปแล้วซุปเปอร์เกมเข้าไปยกใครไม่โดนใครเลยนะครับผมตอนนี้ แล้วเพทริกวิ่งออกมาแล้วผมตอนนี้ โอ้โหแล้ว Y ทู เค ยก ยกเสียมานาไปเยอะอยู่นะฮะ อืมแล้วทีนนนะฮะ ฟ้ายิงเคลียร์ไปหนึ่งทีเอลเอลเล่นหน้าบ้านเขาแล้วตอนนี้ครับผมโอ้โห แล้วโดนยิงเคลียร์ตายไปครับ เพชร แซด เอ็กซ์ วิ่งมายกใครน้องเองยกใครเฮ้ย มันไม่โดน แล้วกาลากาลายกยกยกโดนด้วยนะครับผมแล้วมีคนเข้ามาเล่นในบ้านนะครับหนึ่งคนแล้ว Y ทู เค วิ่งไล่กันนะตอนนี้ จะรอดหรือจะล่วงนะครับผม แล้วปิกาจู W ใส่ W ใส่ไปอีก ขนฟ้าหยิบเหลาเสาไปแล้วก็ โดนเคเว่ยเตะตาย อืม เบบี้ไปแล้วปิกาจูเข้าไปลำลูกแก้วแล้วตอนนี้ แล้วกากาลีอยู่ไหนแล้วกาลีอยู่ไหนอะไรกดชิวยังไม่ตาย กดชิวยังไม่ตาย โอ้โหแล้ว มันไม่โดนสักดอกเลยนะผมไม่มีโอเวอร์มายิงเคลียร์ให้แล้วปิกาจูทำลายลูกแก้วไปหนึ่งลูกแล้วลูกที่สองหรือเปล่าโอ้โห แพทริกเข้ามาเล่นในบ้าน วาย ทู เค แล้วตอนนี้ แล้วถึกอึดทนด้วยนะฮะตัวนี้ โอ้โหแล้ว กาลีอยู่ไหนนี่ลำแพทริกไปก่อนยิงไปก่อน โอ้โห วาย ทู เค ตอนนี้โดนเบบี้บุกแล้วนะครับ แพทริกเกิดมาแล้วมาเล่นรอจังหวะเล่นหรือเปล่า โอ้โหแล้วเบบี้ยกให้แพทริกให้เล่นแล้วแพทริกโดนยก โอ้โหตอนนี้ วาย ทู เค โดนยกไปอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วโอเวอร์ช็อตยิงเคลียร์หนึ่งที แล้วมีโอ้โหสองที แล้วเบบี้โถมกันมาสี่ห้าหกตัวโอ้โหแล้วแพทริกเล่นมาข้างบน แล้วโดนยกหรือเปล่าเบบี้ เบบี้ยังอยู่ยังอยู่ครับผม แล้วแพทริกข้างบนยังอยู่แล้ววิ่งเข้าไปในบ้านแล้วแล้วโอ้โหหนูเนสหรือเปล่า โอ้ลูกแก้ว วาย ทู เค แตกลูกที่สองนะผมเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะผม แล้ว วาย ทู เค มีคนมาเล่นในบ่อด้วยนะโอ้โห มันทำให้ วาย ทู เค เก็บมานานแล้วแล้วปิกาจูมาแล้วผมโอ้โหเหลาไปก่อนไม่มีคนมาแล้วเหลาไปก่อนโอ้โห เรียบร้อยแล้วไม่มีใครเห็นหรือเปล่ามันบทเห็นแล้วโดน E เรียบร้อยแล้วเคเว้ยมายิงซ้ำไปหนึ่งทีสองทีแตกเรียบร้อยแล้ววิ่งกันไปสองคนแล้วทำไงไม่มีใครลงมาข้างล่างแล้วนูเนสยิงไปหนึ่งทีปิกาจู E แล้ว E ข้างล่างเคเว้ย E ไปอีกโอ้โห มันนัวมันเนียอย่างวะเนี่ยโอ้โหเหลือสามโอ้โหเหลือเก้าล้านนะจากสิบห้าล้านเหลือเก้าล้านแรงมากเลยนะครับ เอาแล้วข้างบนมาอีกหนึ่งคนยิงโอ้โหได้ยิงหนึ่งที โอ้โหจังหวะหลุดหวาดเสียวมากจังหวะนี้ แล้วเอมิลี่ยิงหนึ่งทีอีกโอ้โห แล้วเลือดอยู่ในแล้วเลือดอยู่หลังบ้านยังมีอยู่นะสองอันนะโอ้โห เบบี้บุกครั้งเดียว ได้เยอะจัดนะครับผมได้เลือดเยอะจัด มีคนมาป่วนบ่อยต่างหากแล้วแพทริกทำอะไรแพทริกหลุดหรือเปล่าแพทริกบอกว่าหลอกล่อหน่อยเข้ามาเข้ามาสิน้องน้องเพชรเข้ามาสิเพชรเพชรเตะแต่โดนแพทริกโอ้โหแล้วกดชิวทันด้วยนะเมื่อกี้ แล้ว วาย ทู เค กำลังฮิวเลือดป้อมขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหมันว่ะ ปิกาจูหลุดมาแล้วข้างบนยังไง มีคนวิ่งเตะโอ้โหถ้าเตะปิกาจูนี่มานาเต็มหลอดนี่ชิปหายเลยนะครับผมแล้ว ดับเบิลยู ใส่ โอ้โหแล้ว อืมเตะไปเลยมานาเต็มรอบหน้าเจอกัน แล้วเบบี้มาแล้วโอเวอร์ช็อตก็มาด้วย อือหือแล้วตัวยิงมาอีกหนึ่งคนยิงหรือเปล่าหนึ่งที แล้วปิกาจูมาครับผมปิกาจูมา เอเว้ยยิงเคลียร์ไปหนึ่งที ปิกาจู ดับเบิลยู ใส่ แล้วปิกาจูวิ่ง ดับเบิลยู ใส่อีก จะหลุดหรือเปล่าแล้วเอมิลี่หลุดมาข้างบนแล้วมีใครเห็นหรือเปล่าแล้วยิงหรือเปล่ายิงไปหนึ่งทีโดนเตะโดนตัดตายแล้วปิกาจูวิ่งมาข้างบน ตามโอ้โหแล้วตัวยิงสองตัวมาแล้วยิงไปหนึ่งที สองที โอ้โหโดน ดับเบิลยู ใส่ แล้วเดินชนกันแล้วลงไฟลงไฟให้ปิกาจูหรือเปล่าแล้วปิกาจู ดับเบิลยู ใส่แต่โอ้โหพากันหลบได้ แล้วปิกาจูโอ้โหโดนยิงสวยครับผมตัดได้สวยมากๆเลยเมื่อกี้นะครับไม่งั้น ปิกาจูเข้าได้นี่ซวยเลยนะครับ โอ้โหแล้วเข้าไปลงไฟในบ้านเลยนะผมแบบไม่ให้ออกมาแล้วให้โอ้โหแล้วเอาเอมิลี่มายิงเคลียร์ไปเรื่อยๆ แล้วเข้าเสาด้วยของที สามที โอ้โหเกือบสี่ทีโอ้โหแล้วมาอีกหนึ่งคนหนึ่งโอ้โหแล้วโดนตัดโอ้โห วาย ทู เค ต้องกันหนักเลยนะตอนนี้ เอาแล้วเบบี้ก็มาเล่นในบ่อ วาย ทู เค แล้วงานส่งงานซวยแล้วครับผม เออคือจะให้เบบี้คือจะให้ วาย ทู เค เล่นแค่ อยู่ข้างเสาหรือเปล่า แล้วกาลีอยู่ไหนเดี๋ยวเตะไปโอ้โหแล้วพิกาจูมาข้างล่างมีคนเห็นหรือเปล่าแล้วเพชรเอ็กโดนลำมันไหวหรือเปล่าวะไอเนี่ยแล้วพิกาจูลำไปอีก ลำไปอีก ลำไปอีกแล้วลำโอ้โหมานาจะเยอะไปไหนครับพี่ แล้วลำไม่หยุดเลยนะครับผมตอนนี้โอ้โหแล้วลำอย่างเดียวแล้วข้างบนข้างบนมาแล้วมายกช่วยแล้วมีคนยิงสองทีสองคนโอ้โหแตกเลยหรือเปล่า สามทีโอ้โหโอ้โหนัวนัวจัดแตกเลยหรือเปล่า อีกหลอดสุดท้ายนะผมเลือดเหลือสามล้านสี่โอ้โห มันนัวจัดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบบี้เกิดก่อนหรือเปล่าเบบี้จะโถมหรือเปล่านะฮะ หลอดสุดท้ายแล้ว แล้ว วาย ทู เค บอกเติมเติมครับผมเติมอะไรครับผม เติมยาดมหรือเปล่า แล้วปิกาจูมาลำใส่เอลเดวิล แล้ววิ่งผ่านเอลไปไม่ต้องไม่สนใจเลยนะผมคือจะเข้า อีอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ แพทริกเข้ามาป่วนแล้วนะฮะ ยังไง ทีนน ยกแต่ไม่โดน ยังไม่โดนนะ เลือดเย็นสุดๆว่างั้นนะครับผมโอ้โห อันนี้ผมไม่ไปไหนเลยนะแล้ว อือหือแล้ว วาย ทู เค รีบเติมเลือดอย่างไวนะฮะตอนนี้ แล้วมาแล้วครับผม แล้วยิงหนึ่งทีโดนด้วยสองทีแล้วมีใครตัดหรือเปล่าแล้วยกสวยแล้วข้างล่างมาอีกหนึ่งคนเข้ามายกหรือเปล่า โอ้โหแล้วเดินยกก่อน อืมเอาไงครับผมแพทริกยังอยู่นะแพทริกแบบเล่นใจเย็นมากนะครับผมแล้วก็เอมิลี่มาข้างล่างนะครับผมปิกาจูก็มาข้างล่างแล้วผมวิ่งหลบซ้ายหลบขวาแล้วยิงเคลียร์ไปหนึ่งทีแล้วปิกาจูวิ่งเข้าไปเดินไต่กำแพงโอ้โหแล้วมีคนยกอยู่หลบได้พอดีแล้วปิกาจูเข้าไป อี หนึ่งที สองที สามที สี่ทีแล้วไม่มีใครตัดโอ้โหแล้วไม่มีใครมาเอาปิกาจูด้วยตอนนี้ยังไง โอ้โหแล้วปล่อยลำไปเลย หรือยังไงแล้วมีคนมายิงอีกโอ้โหสวยจบหรือเปล่า หนึ่งทีสุดท้ายเรียบร้อยครับผม เบบี้เข้ารอบนะครับผม